ผบ.ตร.ลงตรวจพื้นที่เขตติดต่อกรุงเทพมหานครและปทุมธานี ระดมสรรพกำลังทั้งตำรวจน้ำ ตำรวจภูธร ตำรวจตระเวนชายแดน ผนึกกำลังภาคประชาชนจากเมืองพัทยา ซึ่งสนับสนุนเรือยนต์ให้ตำรวจออกตรวจตราบ้านเรือนประชาชนที่ต้องอพยพลี้ภัยจากอุทกภัยครั้งใหญ่
ของเราเองเนี่ยเราก็พยายามสั่งเรือมาเต็มที่ก็ขาดนะครับต้องใช้เวลาในขณะนี้ได้มาร่วม30ลำกำลังเดินทางมาเนี่ยผมก็จะกระจายให้ทั้ง 3-4 แห่งที่มีปัญหาเนี่ย แล้วก็โดยร่วมกับทาง โดยสั่งการให้ผู้บังคับการกองปราบปรามเนี่ยเอากำลังกองปราบ มาช่วยเสริมในการตรวจตราตอนกลางคืน
สำหรับเรือที่จะใช้ออกตรวจตราสร้างความสงบสุขป้องกันอาชญากรรมทางน้ำให้กับพี่น้องประชาชนในช่วงนี้ ประกอบด้วยเรือเร็ว 9 ลำ เจ็ตสกี 11 ลำ และเรือท้องแบน 6 ลำ ออกตรวจตราป้องกันอาชญากรรมทางน้ำ ย่านรังสิต ประตูน้ำจุฬาลงกรณ์ คลองหลวง ไปจนกระทั่งถึงธัญบุรี
ยามใด ประชาเดือดร้อน ร้อนนั่นพวกเราก็เป็น ยามใด ประชาร่มเย็น เย็นเหมือนกัน เหนื่อยเพียงไหน จะหนักเพียงไหน เสี่ยงเพียงไหน ไม่หวั่นทั้งนั้น โถมเข้าโรมรันฝันตำรวจกล้าคือประชาพ้นภัย กลางคืนอยากเอนกายนอน พักผ่อน ไม่เคย
ส่วนพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังอย่างยิ่งยวดในช่วงนี้ได้แก่เขตพื้นที่สายไหม
เราต้อง
ซึ่งขณะนี้น้ำเต็มพื้นที่แล้วระดับน้ำลึกสุด 1.5 เมตร กรุงเทพมหานครได้จัดจุดอพยพทั้งสิ้น 8 จุดรับผู้อพยพได้
ส่วนลูกเมีย
3,950 นาย ขณะนี้มีผู้อพยพแล้ว
แม้เรา
2,000 กว่าคน
เป็นห่วงเพียงไหน
ติดตามความเคลื่อนไหวข่าวอุทกภัยในแง่มุมของตำรวจได้ที่นี่
ใหญ่
Police News 1 ตลอด
ทำใจ
24 ชั่วโมง
แน่ว ดุจดาวกระพริบทอแสง